สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube Bigglive facebook.com/biglive บอกในเว็บไซต์ ITCOOLGANG นะครับ วันนี้คลิป One Day with กับ Huawei Nova 9 มาดูกันว่ามือถือรุ่นนี้จะทำอะไรได้บ้าง แล้วก็เมื่อไม่มี Google แล้วผมจะใช้งานอย่างไร มันจะถ่ายภาพดีไหม และผลงานของมันจะออกมาเป็นอย่างไร แบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่ในเวลาที่เราทดลองได้แหละเช้านะครับ จนถึงค่ำเลย ไม่ใช่ค่ำธรรมดาด้วย มืดตึ๊ดตื่นเลยนะครับ เกือบเที่ยงคืนครับ พร้อมแล้วรับชมกันได้เลย ตอนนี้นะครับเป็นเวลาประมาณ 8:06 น.นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะยุ่งข้องเกี่ยวกับมือถือรุ่นนี้ครับ ก็คือ Huawei Nova 9 แบบทั้งวันนะครับ ว่าเราจะใช้ชีวิตกันรอดหรือไม่ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีการพึ่งพา Google เลยในวันนี้กับมือถือเครื่องนี้ที่ไม่มี Google นะครับ พร้อมแล้วมารับชมกันเลยดีกว่าครับ ผมเจอนะครับ ตอนนี้มันจะเป็นทิศทางที่กลับหัวนิดนึงนะฮะ กดเริ่มต้น อันนี้เรียบร้อย แผนที่ก็จะกลับมาเป็นทรงปกตินะครับ เรามาเดินทางกันเลยดีกว่า เอาละครับ ตอนนี้ก็หมดวันหลังจากที่เราได้ทดลองกันแล้วนะครับ แบตเตอรี่ก็ลงเป็นกราฟแบบนี้นะครับ ตอนนี้เกือบ5ทุ่มแล้วก็แบตเตอรี่เหลืออยู่ที่ 57% อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ามีช่วงหนึ่งที่ผมหยุดใช้งานทำให้แบตเตอรี่นั้นก็ลงเป็นกราฟแบบนี้เลยนะฮะ ก็คือช่วงที่ผมเล่นเกมเยอะๆเนี่ยระหว่างที่ รอตรวจร่างกายอยู่ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ภาพรวมแล้วถ้าเล่นเกมแล้วก็ใช้งานทั้งวันมือถือรุ่นนี้ ก็แบตจะหมดค่อนข้างไวประมาณนึง ดังนั้นเนี่ยก็ balance กันให้ดีนะครับสำหรับ Huawei Nova 9 ตัวนี้ครับ
จบไปแล้วนะครับสำหรับการทดลองของ Huawei Nova 9 นะครับวันนี้เราก็จะมาพูดสรุปกันเลยว่าแบตเตอรี่ของมันนั้นถึงแม้ว่าความจุมิลลิแอมป์ไม่ได้เยอะ แต่ว่าถ้าสมมติบริหารจัดการดีๆ ถือว่าเพียงพอ อย่าเป็นคนบ้าเล่นเกมกับมือถือเครื่องนี้เยอะๆนะครับ หรือว่าบ้ากล้องก็คือแม้ว่ากล้องจะสวย แต่แบตเตอรี่นั้นอาจจะหมดรวดเร็วก็ได้ อย่างไรก็ตามมันชดเชยด้วยระบบการชาร์จไฟที่ไวมากๆเลย ฉะนั้นเนี่ยก็ลอง balance แล้วก็จัดการดีๆ รับรองมือถือเครื่องนี้ มันอยู่รอดทั้งวันอย่างแน่นอนครับ แต่สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงนี้ครับ ส่วนรีวิวตัวจริงๆนั้นจะมาเมื่อไหร่ รอติดตามชมในช่อง Bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ รวมถึงใน facebook.com/biglive ครับ